สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมาเล่าว่าทำไมพี่ถึงได้สิ่งนี้ แล้วนี่คืออะไร มันก็คือเหรียญทองฟิสิกส์โอลิมปิกระดับชาติไงน้อง ดูดิมีดาบที่เหรียญด้วยโคตรเท่อะ คือเรื่องมันก็เริ่มจาก แม่พี่พาพี่ไปสมัครคอร์สที่ออนดีมานด์ ตอนนั้นพี่จะเตรียมสอบมหิดลใช่ไหม จริงๆพี่ก็ไม่ได้อยากเข้ามหิดลนะ แต่ว่าแม่พี่ก็หาอะไรให้ทำ คือแบบอย่าให้ว่างอ่ะ ทำอะไรเรียนบ้าง ก็เลยไปสมัคร แล้วพี่ก็เห็นว่าคอร์สมหิดลก็แพงแพงเกินไป พี่ก็เลยคิดว่าจะสมัครคอร์สเนื้อหาแทน ก็แบบ ก็พี่ก็เลยจะเก็บเนื้อหา พี่ก็เลยคิดว่าจะเก็บเนื้อหาแล้วค่อยไปทำโจทย์เอง พี่ก็เลยสมัครคอร์สความน่าจะเป็นไป เพราะว่าคือพี่ตอนนั้นคือพี่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับความน่าจะเป็น ก็บอกพี่พนักงานเขาไป พี่เขาก็บอกว่าไม่มีคอร์สนี้ What ไม่มีได้ไง เป็นไปได้ไง เดือนที่แล้วยังเห็นเพื่อนเรียนอยู่เลย เห็นเพื่อนเรียนอยู่กับตาอยู่เลย ก็พี่พนักงานบอกว่าเขาเอาคอร์สนี้ออกแล้ว พี่ก็เลยแบบไม่รู้จะสมัครคอร์สอะไร แม่พี่ก็บอกว่าไหนๆก็มาแล้วสมัครสักคอร์สดีกว่า พี่ก็เลยแบบนั่งคิดว่าเอาคอร์สอะไรดี แล้วพี่ก็นึกได้ว่า ในห้องพี่เป็นคนเก่งฟิสิกส์มาก คือไม่ได้จะโม้นะ คือแบบฟิสิกส์เป็นวิชาที่พี่ดีที่สุดแล้วแบบได้คะแนนสูงอ่ะ ถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะ พี่ก็เลยลองสมัครคอร์สสอวนฟิสิกส์ไป หลังจากนั้นชีวิตพี่ก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล
น้องก็คงจะคิดว่าเหรียญทองขนาดนี้ ซื้อคอร์สมาเสร็จต้องกลับมาแล้วเรียนเลย ไม่ทำอย่างอื่นเลย กลับมาปุ๊บเรียนอย่างเดียว น้องคิดผิดแล้วครับ สิ่งที่พี่ทำตอนกลับมาก็คือ เข้าเกม ROV กดแรง โอ้ป่าทำอะไรวะ โอ้ โอ้ ได้ roam อีกแล้ว โอ้ carry ยืนดีๆดิ โอ้ mage ไม่มาเติม โอ้ อะไรวะ โอ้ไม่เล่นแม่งแล้ว แล้วพี่ก็ไปดู YouTube ต่อ ไปเรื่อยๆ แล้วพี่ก็พบว่า พี่ดู YouTube วันละ6 ชั่วโมง โอ้ my god เราดูเยอะเกินไป เราต้องลดแล้ว วันต่อไปพี่ก็พยายามลดเหลือ3 ชั่วโมง พี่ก็คิดกับตัวเองว่า ดีดีโอเค แล้วก็วันต่อไป แม่งเพิ่มเป็น7 ชั่วโมง Holy shit ชีวิตพี่ก็เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้คือยังถือว่าไม่แย่มากนะ มีแย่กว่านี้อีก คือมีวันหนึ่งอ่ะ พี่ดู YouTube ใช่ไหม แล้วพี่ไปเห็นเกมเกมหนึ่งชื่อ Oxygen Not Include แล้วพี่แบบอยากเล่นมาก เกมนั้นเป็นเกมซื้อไง ซื้อใน Steam พี่ก็แบบดูจากสภาพตัวเองแล้วแบบ ถ้าไปขอตังค์แม่ก็ไม่น่าได้เล่นเกมเยอะอยู่แล้ว เรียนที่โรงเรียนก็ไม่ค่อยได้ พี่ก็เลยคิดว่าแบบพิมพ์ใน Google Oxygen Not Include ดาวน์โหลดฟรี ใช่แล้วพี่โหลดเถื่อนนั่นเอง แล้วพี่ก็โหลดมาเล่น แล้วพี่ก็ติดเกมบ้านี่มากแบบ อันนี้คือชิบหายของจริงแล้ว คือแบบติดมาก ติดมากๆอ่ะ ติดจนพี่ลืมสมัครสอบเควิทอ่ะ เออ แล้วพี่ก็โดนด่า แต่พี่ก็ไม่สนพี่เล่นต่อไป คือถ้าวันไหนเลิกเร็วอ่ะ เลิก3:10อ่ะ สิ่งที่พี่ทำก็คือ นั่งรถสองแถวกลับบ้าน นั่งรถรับจ้างต่อ มาถึง4 โมง แล้วเปิดเกมนี้เล่นจนถึง4 ทุ่ม นี่คือสิ่งที่พี่ทำ <laughs> โอ้โหมันเคี้ยวแต่พี่ก็ไม่ถึงขั้นไม่เรียนเลยนะ ซื้อคอร์สมาไม่งั้นโดนด่าไงพี่ก็เรียนแบบเสาร์อาทิตย์ เรียนอาทิตย์ละ1 ถึง 2 ชั่วโมงก็ไม่ได้เยอะมากอ่ะ ก็เหมือนไม่เรียนอ่ะ เออ ชีวิตพี่ก็เป็นแบบนี้ เล่นเล่นไอ้เกมนี้ทั้งวัน คือถ้าน้องไปดูเกมนี้อ่ะ น้องยังงงเลย เอ้ยพี่ติดเกมได้ไง ติดไอ้เกมนี้ได้ไงวะแม่งโคตรน่าเบื่อเลย เออพี่ก็งงเหมือนกัน ก็ชีวิตพี่ก็ดำเนินต่อไปจนถึง ปิดเทอมครับ ตอนนั้นมัน เดือนกลางเดือนพฤศจิกายนใช่ไหม ตอนนั้นเป็นปีโควิดด้วย ก็เลย timing แปลกๆหน่อย แล้วพี่ก็นึกได้ว่า สัปดาห์หน้าสอบ M วิทย์แล้ว พี่ก็เลยคิดว่า โอเค ถึงเราจะไม่ได้ จะไป M วิทย์อ่ะ แล้วก็ทำโจทย์สักหน่อย แบบ ทำบ้างอ่ะ พี่ก็เลยลบ Oxygen Not Include แล้วพี่ก็ไปเอาหนังสือโจทย์มา เป็นหนังสือที่พี่ซื้อมานานมาก ซื้อมาตั้งแต่ม.2 พี่ทำไปแค่5ข้อ แล้วก็ไม่เคยแตะอีกเลย แล้วพี่ก็แบบ เอามานั่งทำใช่ไหม ก็ทำไป 2-3 ข้อ พี่ก็ไม่ทำแล้ว ขี้เกียจ พี่ก็ไปกลับไปลูปเดิม กลับไปดู YouTube ต่อ แล้วก็เล่น Tom and Jerry Chess คือตอนนั้นพี่เบื่อ RV แล้วเปลี่ยนเกมอ่ะ แล้วก็ แบบดูหนักกว่าเดิมอีก YouTube อ่ะ ครั้งที่แล้ว7ชั่วโมงใช่ไหม ครั้งนี้แม่งเพิ่มเป็น8ชั่วโมง <laughs> แม่งเยอะไปไหนวะ พี่ก็ดูไปจนถึง วันสอบมหิดลนี่ พี่ก็แบบ ไปสอบใช่ไหม ก็วิชาแรกเป็นคณิต ก็พี่ก็เปิดข้อสอบมา โอ้ง่าย พี่ก็ทำไป คือข้อสอบมี40ข้อนะ พี่ทำไป15ข้อ เขาบอกว่า เหลือเวลา5นาที What? กูยังไม่ทำอะไรเลย พี่ก็แบบรีบเดาข้อช้อย คือพี่ดิ่งเลย พี่จำได้ พี่ดิ่งคอควายไป ข้อช้อย20ข้ออ่ะ พี่ดิ่งหมดเลย พี่ไม่ทำเลย แล้วก็ส่งข้อสอบไป คือปกติพี่ทำข้อเขียนก่อนไง ก็เลยแบบต้องดิ่งข้อช้อยไป แล้วต่อไปก็สอบวิทย์ต่อ ตอนสอบวิทย์พี่ก็ทำได้นะ ทำได้เลยแหละ ทำได้เยอะเลยแหละ
คือพอพี่สอบเสร็จใช่ไหม พี่ก็รู้สึกเสียดายแบบไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้คณิตก็ทำได้แต่ทำไม่ทัน วิทย์ก็ทำได้ แบบนิดเดียวอ่ะ คือแบบถ้า7วันก่อนหน้านี้เราทำมาแบบ มันอาจจะไม่ทันเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ดีได้เยอะกว่านี้แน่นอนคือแบบดีกว่านี้แน่ๆ พี่ก็แบบเสียดายมาก แบบ พี่ก็ คิดว่า กูไม่ได้หวังมหิดลนะแต่แบบกูก็อยากประกาศให้โลกรู้อะว่าแบบ กูก็ติดเอ็มวิทได้เหมือนกันคือแบบกูก็เก่งเหมือนกันนะเว้ย แบบ พี่ก็คิดว่า แล้วแบบพี่ก็นึกได้ว่า เรายังเหลืออีกโอกาสหนึ่งก็คือสอวน คือพี่ต้องบอกก่อนว่า พี่อยู่ห้องโครงการใช่ไหมแล้วโครงการพี่มี108คน แล้ว ตอนม.1 ม.2อ่ะมีคนติดสอวนแค่1คน คือแบบถ้าใครติดสอวนนี่คือถือว่าแบบเก่งมากๆแบบเหมือนเป็นเทพส่งมาเกิดอะไรแบบนี้เลย พี่ก็แบบอยากติดสอวนมากจะได้ประกาศให้โลกรู้ไง พี่ก็นึกได้ว่าเรายังมีคอร์สพี่เกรซอยู่ วันต่อไปพี่ก็เลยแบบนั่งเรียน ไอ้คอร์สสอวนฟิสิกส์เนี่ย3 ชั่วโมงพี่เรียน3 ชั่วโมงติดกัน7 วันเลย แบบจาก เรียนสัปดาห์ละ2 ชั่วโมงเป็น3วันละ3 ชั่วโมง ก็คือ21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แบบ คูณ10อ่ะ พี่ทำได้ไงวะพี่ยัง งงอยู่เลยตอนนี้พี่ก็แบบ ยังนึกอยู่เลยกูทำได้ไงวะ เออ แล้วแบบพี่ก็ไม่ใช่เรียนอย่างเดียวนะ พี่ทำ การบ้านทุกข้อที่พี่เกรซสั่ง คือพี่เกรซจะสั่ง must สั่งการบ้าน2แบบก็คือ must กับ plus ใช่ไหม พี่ก็ทำ must ให้หมดเลย แบบต้องทำให้หมดถ้าทำไม่หมดกูไม่นอน เออพี่ก็แบบ หรือว่าเป็นเพราะพี่เกียรติ มีเวทมนต์บางอย่างทำให้เราชอบฟิสิกส์ได้ พี่ก็เลยทำขนาดนี้ได้ แบบพี่เรียนแบบหนักมากแบบไม่คิดอะไรเลย แบบตอนนั้นชอบฟิสิกส์มาก ก็แบบเรียนไปจนเปิดเทอมใช่ไหม เปิดเทอมตอนนั้น1 ธันวามั้งเออ1 ธันวา พี่ก็แบบ เชี่ยสอบสอ20 ธันวา ไม่ทันแน่เลยว่ะ แม่งเหลือแค่2-3 อาทิตย์แล้วไม่น่าทันว่ะ พี่ก็แบบเริ่มหมดหวังแล้วใช่ไหม แต่โชคเข้าข้างครับน้อง คือ โรงเรียนพี่ใช่ไหม เขาเป็นเจ้าภาพสอบ ภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติ พี่ก็เลยหยุดวันที่5ถึง15ธันวาพี่ก็แบบโอ้ ดีใจมาก พี่แบบมาแล้วโอกาสกู พอถึงวันหยุดเท่านั้นแหละพี่ก็ซัดเหมือนเดิม3 ชั่วโมง แบบหนักมากอ่ะ รู้สึกพี่ไม่ถึงวันที่15มั้งถึงวันที่11พี่ก็เรียนจบแล้ว แล้วพอเรียนจบพี่ก็แบบ ทำโจทย์ ทำการบ้าน plus สอบ ก็ที่บอกเมื่อกี้คือพี่เกรซจะสั่งการบ้านแบบ must คือต้องทำกับ plus คือเพิ่มเติมใช่ไหมพี่ก็ไปย้อนทำ plus ให้หมดตั้งแต่ครั้งแรกเลย เออ แล้วก็ พอโรงเรียนเปิดใช่ไหม พี่ก็ อะไรวะ พี่ก็เอาโจทย์ไปทำใน พี่ก็เอาโจทย์ไปทำ ในห้องด้วย เพื่อนเพื่อนเห็นก็แบบ มึงเปลี่ยนไป แบบปกติพี่จะไปชวนเพื่อนเล่นเกมใช่ไหมอันนี้คือ พี่เอาโจทย์มานั่งทำ แบบนั่งทำทั้งวัน แบบ ทำโจทย์หนักมากอ่ะ เพื่อนก็แบบบอกว่า determination of Nesta ความมุ่งมั่นของ Nesta เพื่อนแบบมึงฟิตจังวะเพื่อนมึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมดีดี พี่ก็แบบทำโจทย์ไปแล้ว ตอนนั้นมันสอบวันอาทิตย์ใช่ไหม พี่ก็ วันก่อนหน้านั้นอ่ะวันเสาร์อ่ะพี่ก็ทำลองจับเวลาทำ แบบพี่เกตบอกให้จับเวลาทำไงเดี๋ยวทำไม่ทันพี่ก็เอามาทำตามเออ ก็ทันอยู่ แล้ววันต่อไปพี่ก็ไปสอบใช่ไหม ตอนนั้นมันสอบตอนบ่ายนะ เออ แล้ว พี่ก็เดินเข้าห้องสอบไป ข้อแรกปุ๊บโอ้โคตรง่าย พี่ก็ทำทำไป คือปีนั้นอ่ะมันไม่ใช่ข้อสอบกลางเว้ยเป็นข้อสอบที่แต่ละศูนย์ออกเอง พี่อยู่ศูนย์ เนี้ยมอหาดใหญ่เออ พี่ก็ทำข้อสอบไปใช่ไหม จนหมดเวลา พี่ทำได้ไปเท่าไหร่วะ 10 ข้อครึ่งจาก 12 ข้อ น้องได้ยินแบบโอ้ยังไงก็ติดแล้วพี่ แบบ 10 ข้อครึ่งใช่ไหม มีข้อหนึ่งเป็นเรื่องแก๊ส ที่ในคอร์ส On Demand สอนยังไม่ถึง Thermodynamic ทีพี่ก็เลยทำข้อนั้นได้ครึ่งข้อ แล้วก็อีกข้อหนึ่งพี่ทำไม่ทัน แล้วพี่ก็ไปโม้เพื่อนเลยว่ากูได้10เต็ม12กูติดแน่นอน แบบวิ่งวิ่งไปโม้ทุกคนเลย <laughs> เพื่อนก็แบบ yes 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 พอหลังจากนั้นพี่ก็กลับไปอยู่loop เดิมคือเล่น Tom and Jerry Chess ดู YouTube ทั้งวัน แล้วโหลดไอ้เกมออกซิเจนนั้นกลับมาด้วย พี่ก็เล่นเล่นมันทั้งวันเหมือนเดิม แบบพี่ก็รอประกาศผลแบบรอนานมากอ่ะ แบบ รอเดือนเดือนกว่าๆเลยมั้ง แบบพี่สอบ20 ธันวาใช่ไหม เขาประกาศ เดือน 1 กุมภาแบบคือแบบโคตรนานอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไรระหว่างนั้น น้องคงจะคิดว่า พี่ติดอยู่แล้ว พี่แบบเรียนวันละ3 ชั่วโมงทำการบ้านทุกอย่างที่พี่เกตบอก แล้วก็ทำโจทย์ทั้ง must ทั้ง plus แค่นั้นไม่พอจับเวลาทำโจทย์อีก คือพี่ทำทุกอย่างที่เป็นไปได้แล้ว ยังไงพี่ก็ติดอยู่แล้วไหมพี่ พี่ได้ 10.5 เต็ม 12 คิดเป็น7/8คือแบบไม่เกิน 80%อีก ยังไงก็ติดไหมพี่ พี่ผมเคยได้ยินสำนวนหนึ่งความพยายามไม่เคยทรยศใคร พี่ก็ติดอยู่แล้วใช่ไหม พี่ไม่ติดครับ